วันที่หก
วันที่หกครับ วันที่หกวันนี้
คลิปเราจะเริ่มสั้นลงเรื่อยๆ เพราะไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่แล้ว
ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ระยอง
เจอที่เดิม
ครับผม
นะครับ ที่ระยอง
เฮ้ย
Uh, my name is Fresh.
มันชื่อไอ้เฟสครับ เอ่อเฟสอยู่เมืองไทยนานๆ เฟสว่างๆ เฟสชอบทำอะไรครับ
I ชอบชักว่าว
นั่นนุ่มหิวเหรอ
หิวมาก
หิวแล้วไม่รองานแล้วอันนี้
ไม่รอ เดี๋ยวไปกินที่งานต่อครับ
เอากินอีกอ้าว
และเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
ครับผม
ที่บ้านเพระยองครับ
อ่า
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันเสาร์
เอ้ยวันที่เท่าไหร่
วันที่เจ็ดนะ
เอ้ยที่เออทุย
ไอ้เหี้ยไม่ถูกสักอัน
ที่หก
วันนี้เป็นคืนคืนที่หก
ที่หก คืนที่หกครับ
อ่าโอ้โหวันนี้วันนี้คลื่นแรงมากเลยนะ
เฮ้ย วันนี้ นะวันนี้อากาศดีปลอดโปร่ง
จริง ๆกูอยากแบบว่า เอาเสื้อผ้ามาแล้วเล่นน้ำแม่งเลยอ่ะ โดดน้ำตอมแต้มเลย
เออ คนนั้นตอมแต้มแต่ก็มามอมแมม
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะครับผมแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้แล้วก็รอเวลาเล่น วันนี้วันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ไม่มีศิลปินพวกเราเล่นกันเต็มวง
ใช่ ครับผมเหมือนเดิมครับวันนี้เรามี
ครับ อ่าอ่า
เรามีศิลปิน
อ่ามีใครครับ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
พี่อ่า พี่เบิร์ด
แล้วก็มีนี่ นี่นี่
ไหมอะไรไอ้ไอ้ไหมไหมอะไรวะไหมอะไร
ไม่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 
ไหมอะไรอีบ้า
ไหมไทย
อ่าเจอกันแน่นอนครับผมคืนนี้
เจอกันแน่นอนครับ รีบมาครับ รีบมาดูดูฟรีด้วย
อ่า
ไปเลย
ไปกินอะไรดีอะเราเนี่ย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่ข้าวผัดก็หมูกรอบ
หมูกรอบมันเป็นเมนูที่เรากินกันแล้วแบบมันอร่อย
แล้วมาอร่อย
อยากเข้ากล้อง
สวัสดีครับ อะไรดีจ๊ะ
ใช่ครับ
เจ็ดสิบบาทครับ
วันนี้ครับเป็นแก๊งหมูกรอบกันนะฮะวันนี้
ถ้าน้ำจะเก่งถ้าน้ำจะเก่งไม่พอย้อนกลับมานะครับ
ได้ครับพี่
ก็ผ่านกันไปครับ คืนที่ 6 ครับกับพวกเราวงวาเลนไทน์อ่างทองครับ ผมอ่ะพรุ่งนี้มาเจอกันครับ คืนที่ 7 เป็นหน้าที่ของ
มีใคร มีใคร
พี่พี่ๆวงคา
ลา
คาดอกคาราบา
เออคาราบาวดีบ้าเออ
วแตงตะวันพึ่งจะโหจนขอบ
โอ้คนหอ
ฟ้ามีเวลา
ไปแล้วไอ้เหี้ยรถตู้ไปแล้ว
อ้า
เจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ไอ้เหี้ย.